ประชาชนร้องว่าในหลวง อย่าทิ้งประชาชนนะ แล้วสั่งบอกคำนี้ติด ติดตรึงอยู่ในพระทัยแน่นเลย ท่านก็ไม่ทันเห็นว่าใครร้องเรียกขึ้นอย่างนั้น ท่านก็เสด็จกลับไปและตอนที่แต่งงานก็เล่าพระราชทานแก่ข้าพเจ้า รับสั่งบอกว่ามันชื่นใจเหลือเกิน ตอนนั้นพระชนก็แค่สิบแปดเท่านั้นเอง ทีนี้เมื่อทรงเป็นพระมหากษัตริย์และ แต่งงานกันแล้วและมีลูกเล็กๆพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ทรงพาข้าพเจ้า ไปเยี่ยมเยียนตาม ภาคต่างๆของประเทศ ก็มีประชาชนคนหนึ่ง ที่ในอำเภอหนึ่ง จำไม่ได้รู้สึกจะภาคภาคอีสาน เขาถามว่าท่านจำผมได้ไหม พระอยู่หัวรับสั่งว่าขอโทษเถอะจำไม่ได้ เขาบอกผมนี่แหละที่เป็นคนตะโกนร้องว่าในหลวงอย่าทิ้งประชาชน